สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับปูเช่นเคยนะคะ เริ่มจากเราตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ ใช้มือนะคะจับส้นเท้าไว้ หายใจเข้าค่ะ เรายกส้นเท้าลอยขึ้นมานะคะ แขม่วหน้าท้องเข้าไปทางด้านในนะคะ จังหวะที่เราหายใจออก ค่อยๆเหยียดขาขึ้นค่ะ ยืดอกยืดหลังไว้นะคะสำหรับคนที่ไปต่อได้ก็ค่อยๆฉีกขากว้างค่ะ เอาเท่าที่เราฉีกไหวนะคะ ได้แค่ไหนเราค้างท่าไปแค่นั้น พยายามแขม่วพุงเข้าไปทางด้านในเยอะๆนะคะ ค้างท่าค่ะ มีสมาธินะคะ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ใครค้างท่าได้นานก็แสดงว่าหน้าท้องแข็งแรงนะคะ สำหรับคนที่ฝึกท่านี้แล้วหงายหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เริ่มต้นใหม่ฝึกใหม่ได้ จากนั้นนะคะหายใจเข้าค่ะ เราค่อยๆหุบขาค่ะ หายใจออกค่อยๆวางขาลง โอเคนะคะ ฝึกอย่างน้อยนะคะ สัก3รอบค่ะ เรามาเริ่มรอบที่2กันเลยนะคะ ชันเข่านะคะ แล้วเอามือจับส้นเท้าไว้ หายใจเข้าค่อยๆยกขาขึ้น จังหวะหายใจออกแล้วก็แขม่วพุงแล้วเตะขาขึ้นค่ะ และเราก็ค่อยๆฉีกขาค่ะ สมมุติฉีกได้แค่นี้ เราก็ค้างท่าไว้แค่นี้นะคะ ฉีกได้อีกนิดนึง เราก็ฉีกออกไปค่ะ ได้อีกก็ฉีกไป จนเราคิดว่าเรา balance อยู่ตรงนี้ เราก็ ค้างท่าไว้แค่นี้ค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองมีสมาธินะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองก็จะทำให้เราค้างท่าได้นานนะคะ พยายามแขม่วพุงไว้นะคะ โอเคนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆหุบขาค่ะ หายใจออก วางขาลงนะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะ